สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม PCC นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิวกับรถสไตล์ผู้บริหารนะกับเจ้า TOYOTA CAMRY นะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 คันนี้ของเราเลยได้เป็นสีขาวมุก รถโคตรสวยโคตรใหม่ทุกคนรถโคตรน่าใช้งานนะครับใครที่กำลังตามหารถไฟฟ้าทุกคนเป็นเบนซินไฟฟ้าไฮบริดนะคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนที่สำคัญรถโคตรใหญ่นะครับนั่งโคตรสบายเนาะผู้บริหารท่านไหนอยากมาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับกับเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 คันนี้ของเรา ซึ่งในส่วนของตัวรถทุกคนจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวกับเจ้า Camry คันนี้กันดีกว่าว่าจะมีอะไรไปดูกันครับในส่วนของตัวด้านหน้าดีไซน์ด้านหน้านะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าของเขาเลยทุกคนบอกเลยว่าดีไซน์โคตรโฉบเฉี่ยวนะครับสวยงามมากนะน่าใช้งานสุดๆนะครับตัวไฟหน้า อันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ projector ray แล้วนะครับมีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะครับเอาตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เนาะแล้วก็ที่สำคัญทุกคนตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามีตาโลโก้ที่เป็นไฮบริดสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยงามมากนะครับเจ้า Camry คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยเนาะโอเคถัดมาทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างล้อแม็กก็จะเป็นลวดลายสไตล์ประมาณอย่างนี้เลยทุกคนเป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้นะครับขอบ 17 นิ้วนะ ตัวยางก็เป็น 215/55 R17 นะทุกคนนี่นะครับก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะทุกคน ดีไซน์จะไม่แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเนาะแต่ว่าเป็นสไตล์แบบเรียบๆหรูๆนะครับสไตล์ผู้บริหารละกันเนาะแล้วตัวกระจกพับข้างจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบนะครับ ตัวการเตือนการชนด้านข้างนะทุกคนเป็นตัว blind spot monitoring นะอันนี้ก็มีมาให้นะครับหน้าจอประตูจะเป็นหน้าจอประตูแบบโครเมียมมาทุกคนมีระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับ นี่ แล้วก็พามาดูในส่วนของตัวดีไซน์ด้านท้ายของเจ้า Camry คันนี้กันบ้างนะทุกคน นี่นะครับ คือในส่วนของตัวดีไซน์ด้านท้าย ก็ต้องอยากบอกทุกคนนะว่าคันนี้นะครับเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันอยู่แล้วล่ะคนใช้กันเยอะนะครับเจ้า Camry เนาะส่วนตัวไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED แบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ 4 จุดเนาะทุกคนอันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนในส่วนตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Camry คันนี้นะก็จะบอกเลยว่ามันเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับเห็นไหมนี่ผู้บริหารท่านไหนนะครับ อยากเอารถไปใช้งานนะทุกคนบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ มีในส่วนของตัวยางอะไหล่มีมาให้เครื่องมือนะครับแถบแม่แรงมีอยู่ครบเนาะ โอเค ถัดไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถของเจ้า Camry คันนี้กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ มีดีไซน์ประมาณไหนเนาะออปชั่นมีอะไรให้เราเล่นกันบ้าง บอกเลยว่าโดนใจผู้บริหารอย่างแน่นอนไปรับชมกันเลยไปดูกันครับครับทุกคนก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้ของเรากันแล้วเนาะก็ในส่วนของตัวรถทุกคนดีส่วนของตัวดีไซน์ก็บอกเลยว่าให้มาแบบจัดเต็มมากนะผู้บริหารโดนใจอย่างแน่นอน ตัวเบาะนะครับก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาแล้วนะครับ อันนี้เนาะ นี่นะครับก็มีปุ่มปรับไฟฟ้าให้หมดเลยเนาะนี่ก็ปรับได้นะครับแบบนี้ นี่นะครับมีตัวปรับให้เนาะมาปรับไฟฟ้านะครับแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ตัวคอนโซลด้านหน้าทุกคนจะเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ สวยงามนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวระบบออปชันต่างๆของเขานะครับก็เริ่มต้นจากการสตาร์ทรถก็ได้เป็น push start แล้วเนาะเหยียบเบรกกดปุ่มนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้เลยนะทุกคนก็สามารถปรับพวงมาลัยนะครับให้เข้ากับการขับขี่ได้นะครับปรับอย่างนี้ได้เลยเห็นไหม นี่นะครับปรับได้4ระดับเนาะอันนี้นะครับ นี่ขึ้นลงสวยงามนะครับรถคันนี้ แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้นะครับมีในส่วนตัวระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็เตือนออกนอกเลนมีมาให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์หน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนดู อันนี้ก็คือในส่วนของตัวหน้าดีไซน์หน้าปัดเรือนไมล์นะจะเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับก็มีในส่วนของตัวโหมดลูกเล่นต่างๆ ให้มาครบเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเตือนการออกนอกเลนนะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับ blind spot monitoring นะครับตัวการลื่นไถลนะครับ parking sensor แล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดด้านซ้ายก็มีมาให้นะทุกคนอันนี้นะครับกดปุ๊บก็มีม่านบังแดดเด้งขึ้นมาให้เลยอ่ะตอนนี้ปึ๊บ เป็นไงนี่นะครับเปิดปิดได้นะครับตามใจชอบเนาะ โอเคถัดมาทุกคนในส่วนของตัวหน้าจอนะครับในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้กันบ้างเนาะก็เป็นจอของทาง JBL นะอันนี้นะครับ Toyota ก็ทำกับตัวจอ JBL เลยจะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะครับในส่วนของตัวจอเนี่ยก็รองรับในส่วนของตัวAM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับอันนี้เนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูกันเนาะนี่นะครับ เห็นไหมต่อบลูทูธได้นะอันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ Android Auto เนาะเอาสายมาเสียบได้นะครับอันนี้ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Air กันบ้างเนาะตัว Air นะครับก็จะเป็น Air นะครับออโต้3โซนนะอันนี้ไม่ใช่ Dual Zone นะครับอันนี้คือ3โซนเลยปรับได้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายก็สามารถปรับได้เนาะอันนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวจอนะครับ ที่เป็นจอแสดงผลดิจิตอลแบบนี้มาให้พร้อมกับตัวระบบกรองอากาศอย่างนาโนนะครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ wireless charging มาให้อีกด้วยเนาะทุกคนก็สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ ตัวเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยเป็นเกียร์ eCVT นะครับเกียร์ไฟฟ้าของเขาเนาะอันนี้นะครับรองรับในส่วนของตัวระบบ Sequential Shift Mode นะครับสามารถบวกลบได้นะครับจากตัวเกียร์เลย นี่นะครับ โอเคครับเข้าเกียร์ถอยหลังเป็นยังไงอ่ะนี่นะครับก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังให้นะครับ ปรับมุมมองได้ไหมอ่ะปรับมุมมองได้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นเลนกว้างเลนแคบนะครับ ปรับได้แบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะลองเตือนแบบนี้เนาะของเขากับตัวโหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Eco Mode Normal Mode นะครับ หรือว่า Sport Mode มีมาให้นะครับมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold EV Mode มีมาให้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมนะครับ พัดลมตัวเบาะเนาะ ก็เป่าได้นะครับ นี่เปิดปิดได้ปรับระดับได้นะ แบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญขาดไปไม่ได้ทุกคนรถ Camry ทุกคนมีในส่วนของตัวซันรูฟอย่างแน่นอนนะ อันนี้นะครับเปิดให้ทุกคนดูกัน อ่ะ เปิดเป็นไง นี่เห็นไหมเปิดซันรูฟได้นะครับ อันนี้เนาะก็มีซันรูฟมาให้แล้วนะครับ อันนี้สวยงามนะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ถัดไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า Camry คันนี้กันบ้างเนาะว่าจะนั่งกว้างนั่งสบายขนาดไหนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นรถผู้บริหารเนี่ยก็ต้องนั่งสบายอย่างแน่นอนใช่ไหมเราไปรับชมกันเลยว่าจะนั่งกว้างขนาดไหนไปเราไปดูกันครับโอเคครับพามาดูส่วนตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้ของเราแล้วทุกคนก็ขึ้นมาก็รู้สึกได้เลยนะถึงความเป็นผู้บริหารนะครับกับเจ้ารถ TOYOTA CAMRY คันนี้ของเรานะทุกคนเป็นส่วนของตัวม่านบังแดดด้านซ้ายแล้วก็ขวาอันนี้มีมาให้อยู่แล้วเนาะนี้นะครับสไตล์ผู้บริหารเราเปิดปิดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวระบบนะอันนี้คือในส่วนของตัวระบบควบคุมนะครับตรงที่พักเขตนะครับก็จะมีตรงนี้เนาะสามารถเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับเห็นไหมมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวเบาะนะครับก็สามารถปรับได้เลยนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเห็นไหมผมปรับปึ๊บนี่เป็นไง ดันเบาะได้นะแบบนี้เลยหรือจะปรับลงนะครับแบบนี้ก็ปรับได้นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของตัวปรับได้ทั้งสองฝั่งเนาะซ้ายขวานะครับอันนี้ปรับได้หมดเลยนะ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้จากตัวแอร์ตรงนี้เลยนะเห็นไหมแอร์ตรงนี้เราก็จะปรับได้เนาะเราก็ปรับอุณหภูมิได้นะ จะเอาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะทุกคน นี่แบบนี้นะครับ แอร์เย็นอย่างแน่นอนเนาะเราหรือว่าจะกดม่านบังแดดด้านท้ายก็กดตรงนี้ได้นะ นี่นะครับม่านบังแดดด้านท้ายก็ขึ้นมานี่เปิดปิดได้ ไง แล้วก็ในส่วนของตัว วิทยุเนาะทุกคนตอนนี้นะครับตัวจอวิทยุก็สามารถควบคุมได้ด้วยนะอันนี้นะครับก็สามารถเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะทุกคน นี่นะครับถือว่าโอเคเลยนะใครที่กำลังตามหาอยู่นะทุกคนรถ TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้ของเราเนาะมีที่ใส่แก้วน้ำมีให้ครบนะ นี่ มาดูกันได้เลยนะทุกคน TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้บอกเลยว่าให้ feel ผู้บริหารสุดๆนะทุกคนนั่งสบายมากนี่ นั่งให้ดู โอ้โหคือ feel แบบได้ทุกคนมีคนขับรถให้นะแล้วเรานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยนั่งแบบสบายๆเลยนะโอ้โห พร้อมจะหลับได้เลยคันนี้นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องพร้อมกับปิดคลิปกันดีกว่านะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันไปดูกันครับวันนี้ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้ของเราทุกคนเครื่องยนต์นะครับยังเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับทำงานควบคู่กับตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้านะทุกคนอันนี้นะครับก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์สวยงามนะห้องเครื่องสวยงามนะครับตัวรถไม่มีการชนหนักการจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับรับประกันระบุลงสัญญาซื้อขายอย่างแน่นอนนะครับทุกคนรถคันนี้นะ รถโคตรสวยนะครับโคตรใหม่นะ นี่บอกเลยทุกคนว่าป้ายแดงนะคันนี้นะครับป้ายแดงเกือบ1.9 ล้านนะอันนี้นะครับป้ายแดงเนาะอันนี้ขายมือสองทุกคนราคาไม่ถึงล้านนะครับสำหรับใครที่สนใจเราติดต่อเข้ามาหาผมได้ราคาไม่ถึง1 ล้านนะครับทุกคนเนาะใครสนใจเราติดต่อเข้ามาหาผมได้ราคาที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเนาะในคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ